ไปเอาที่ชาร์จแบตของเอง
อะไร อะไร
ไม่มีอะไร
ก็เนี่ยที่ชาร์จเขาเนี่ย เนี่ยของเองก็อยู่เนี่ย โอ้ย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 
ก็ปกติเองก็จะแย่งเขาชาร์จไง
เขาเขารู้อันนี้เขารู้เขารอจังหวะดูดิดูดิดูดิมันจะบ่นอะไรไหมนี่เขาเอาเขามานี่กูเตรียมเขามากูไม่ง้อเองหรอกอุ้ยเขาสะใจมากเขาสะใจมาก เวลาเห็นหน้าเองผิดหวังเขาสะใจมาก
ไม่เห็นจะผิดหวังเลย
อ่า
เออก็รู้ตัวว่าเออเอาของใครของใครก็รู้อยู่นี่เออ
นี่ไงกะใส่ก็เต็มที่เลยดิ กะใส่ก็เต็มที่ดิไอ้เราจิก
<laughs>